ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ มุ่งหน้าไปทางบางนา บ่ายวันศุกร์นะครับ บ่ายโมง 40 นาที วันนี้ขึ้นทางด่วนนะครับ จะไปศรีนครินทร์นะครับ ไปส่งงานนะครับที่ ห้างพาราไดซ์นะครับ ถนนศรีนครินทร์นะครับ รับงานมาจากแถว เพลินจิตนะครับ ถนนวิทยุนะ เพิ่งจะได้มาถ่ายตอนขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศบนทางด่วนในกรุงเทพมหานครนะครับ ดูรถดูถนนกับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ อุณหภูมิข้างนอกนี่ 35 องศานะ ใครที่จะไปพระโขนงนะครับ ออกซ้ายลง ทางออก 12 นะครับ อาจณรงค์ หลุดจากทางลงอาจณรงค์ไปนี่ก็จะวิ่งได้ ดีขึ้นนะครับ มันก็จะมาติดอยู่ช่วงนี้ประจำนะ ขึ้นทางด่วนมานะ จะไปลง ทางออก 17 นะครับ 17C เส้นบางนาตราดนะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกัน บรรยากาศบนทางด่วนนะครับวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ 2569 เดือนที่ 2 ของปี 69 นะครับ ก็มาถึงวันที่ 20 แล้วนะครับ เดือนนี้มี 28 วันเองนะครับ เนี่ย พอหลุดจากอาจณรงค์ไปแล้วนี่ก็จะวิ่งสบายเลยนะครับ รามอินทราบางนา เส้นนี้ก็ไป ฉะเชิงเทรานะครับชลบุรี บางปะกงบางแสนนะครับพัทยา บางนาตราดนะครับ หรือว่าจะไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้นะ ก็นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับ ขับแก๊ปไปด้วยนะครับ วันนี้ก็รับงานเที่ยวที่ 4 นะครับ บ่ายโมง 50 นาที เที่ยวนี้ก็ ประมาณ 460 กว่าบาทนะครับ รามอินทราชลบุรีออกซ้ายนะครับ หรือว่าจะมาทางนี้ก็ได้นะครับชลบุรี สำหรับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถนนหนทางนะครับ ดูรถดูถนนดู การก่อสร้างต่างๆนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับในช่อง Bao Rin หรือว่ากดติดตามไว้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็มาลงแล้วนะครับ ทางด่วนนี่ก็เป็นทางออกแล้วนะครับ สุขุมวิท 62 นะครับ ออกซ้าย สี่แยกบางนา พระโขนง สมุทรปราการนะครับ ตรงไปก่อน ก็เป็นทางยกระดับ คล้ายๆกับถนนพระราม 2นะครับ สมุทรปราการบางนานะครับ ออกซ้าย ชลบุรีก็ตรงไป ผมจะตรงไปก่อนนะครับ ถนนเทพรัตน์นะครับ หรือว่าถนนบางนาตราดนะครับ สมุทรปราการนี่ก็ขึ้นสะพานตัวนี้มา แล้วก็ไปวน ไปลงเส้นสุขุมวิทนะครับไปสมุทรปราการ ตอนนี้เราก็อยู่เส้น ถนนเทพรัตน์นะครับถนนบางนาตราดนะครับ เป็นฝั่งขาออกนะ ผมจะไป ศรีนครินทร์นะครับไปทางบางกะปินะ ก็ขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นานๆจะได้มาถ่ายทีนะครับสำหรับ เส้นบางนาตราดนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับกับถนนพระรามสองเนี่ยผมก็อยู่แถวพระรามสอง ก็เป็นถนนที่กว้างนะครับ มีทางยกระดับอยู่ด้าน บนตรงกลางนะครับ สองข้างก็มีต้นไม้นะครับ น่าจะดูกว้างกว่าถนนพระรามสองนะ ถนนพระรามสองนี่ด้านซ้ายทางนี้จะไม่ค่อยมีต้นไม้นะ ใครอยากไปเที่ยวทะเลนะครับบางแสนพัทยานะครับ ขับตรงอย่างเดียวนะครับ ไปชลบุรี เดี๋ยวจะออกทางขนานนะครับ ไปบางกะปินะครับ ไปทางบางกะปินะครับ เพราะว่าเราจะต้องเข้า ศรีนครินทร์นะ ครับตอนนี้ก็อยู่ ทางขนานนะครับของถนนบางนาตราดนะครับ จะออกซ้ายไปทางบางกะปินะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ถนนศรีนครินทร์ เข้าซอยวัดศรีเอี่ยมนะครับนี่ คอนโดนี้โอ้โห มันใหญ่มากเลยนะครับมีคนอยู่ในนี้นี่เป็น ถ้าอยู่ครบกันทั้งหมดนี่หลายเป็นหมื่นเลยนะครับนี่ ก็มาออกศรีนครินทร์นะครับ ถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าไปทาง บางกะปิลาดพร้าวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ